สวัสดีครับ วันนี้เรามาดู Ninja 650 กันนะฮะ รถปี 2013 นะฮะ สภาพเดิมๆเลย สวยครับ service ครบพร้อมใช้ฮะ ABS นะฮะ สีดำ ยางเรือๆฮะ โช้คหลัง Versys นะฮะ ใส่แล้วสูงขึ้นได้ทรงนะฮะ ล้อหลัง ZX10 นะฮะ ยางเรือๆล้อโต ZX10 เนี่ยโซ่สเตอร์เรือๆฮะ เคลือบโซ่สเตอร์ให้ด้วยนะฮะ ชิ้นดำเงาๆฮะ ระบบไฟใช้ได้ทุกจุดนะฮะ ระบบ ABS ใช้ได้นะฮะ จิ้มทีเดียวติดนะ รถปี 2013 นะ เอกสารชุดโอนครบนะฮะ ต่อไปก็ใช้ได้เลยฮะ ไปเติมน้ำมันขี่อย่างเดียว อัตราเร่งดีมากฮะ ถึง 200 แน่นอน เครื่องนิ่มๆเลยฮะ รถอยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับ จัดส่งได้ทั่วประเทศ สนใจก็โทรมาเบอร์ 0849086343 นะฮะ ราคาเปิดอยู่ที่79,000 บาทนะ 79,000 บาทได้รถสภาพนี้เลย คุ้มครับ สวยๆเลย นะฮะ สวยฮะ ขี่หล่อๆได้เลยฮะ ราคา 79,000 บาทนะฮะ ราคาตัว 150 เลย <laughs> อันนี้ 650 นะ ปี 2013 แล้วก็ที่สำคัญเคลมวาล์วตามโปรแกรมของคาวาแล้วนะ เคลมวาล์วเป็นตัวใหม่ละ หมดปัญหาเรื่องวาล์วขาดนะฮะ คันนี้เคลมวาล์วเรียบร้อย service ครบฮะ ยางก็เต็ม โซ่สเตอร์เต็ม ของเหลวเรียบร้อย เอาไปใช้งานได้เลย ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ